สนับสนุนโดย ไมบาซิน เม็ดอมซิงค์พลัส เม็ดอมมีประโยชน์ รสชาติใหม่ รสสตรอเบอรี่พลัส เบต้ากลูแคน
เรามาย้อนกันนิดนึง
ครับ
เมื่อเสาร์ที่แล้วคุณเบสเล่าให้ฟังตอนท้ายๆว่าเราสนใจธรรมะตั้งแต่เด็กๆเราได้อ่านได้ฟังครูบาอาจารย์แต่ว่าเอ๊ะความทุกข์มันไม่หมด แล้วก็ย้อนมาถึงว่าเออเราเคยเป็นทหารนะแล้วเราก็ลาออกมาทำงานเอกชนเพื่อที่จะได้สร้างฐานะให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่แล้วมันก็ยัง
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็มองว่าเอ๊ะแล้วเราจะขวนขวายไปถึงไหน
อ่า
โอเคเราก็ประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่ง อ่า รับราชการคือเราก็จากเรียนใช่ไหมครับเป็นเด็กธรรมดาก็ได้เข้ารับราชการเป็นนายทหารก็โอเคชีวิตก็ดีระดับหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเราก็ออกมาทำงานเอกชนข้างนอกรายได้เราก็สูงขึ้น ในเอกชนเราก็ เพิ่ม รายได้มากขึ้นเรื่อยๆตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยๆก็วันหนึ่งก็
ค่ะ ค่ะ
ถามตัวเองว่าแล้วเราจะไปสุดตรงไหน ขวนขวายยังไงต่อหรือชีวิตก็เป็นแบบนี้ จบมีครอบครัวสร้างครอบครัวสร้างฐานะเสร็จแล้วก็วันหนึ่งก็ตายไป
อืม
อ๋อชีวิตมันมันก็จบแค่ตรงนั้นเหรออะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็จนมาเจอคำพระพุทธเจ้าว่า เอ้ยหลังจากนั้นเนี่ย มันมีอะไรต่อ และไอ้อะไรหลังจากนั้นเนี่ยมันน่ากลัวกว่าณปัจจุบันนี้พระเจ้าก็ฉายภาพให้เราเห็นซึ่ง
อืม อืม
พวกนี้เราก็รู้มาจาก ธรรมะทั่วๆไปที่มีอยู่ใน บ้านเราอยู่แล้วนะครับแต่พอของพระเจ้าเนี่ยฉายภาพชัดกว่า
ค่ะ
พระเจ้าให้เห็นว่าอดีตชาติมียังไง
อืม
ปัจจุบันเป็นยังไงอนาคตเป็นยังไง
อืม
พระเจ้าบอกว่า มนุษย์ที่ตายแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์อีกมีน้อย เทียบปริมาณแล้วคือเท่ากับเศษดินปลายเล็บ
อืม
คือพระเจ้าเอาเล็บเขี่ยดินขึ้นมาถามสาวกว่าเล็บดินในเล็บเนี่ยกับดินทั้งมหาปฐพีเนี่ยอะไรมากกว่ากัน
อืม
ก็สาวกก็ตอบว่าดินในเล็บเนี่ยน้อยกว่าเยอะ
ค่ะ
พระเจ้าบอกนี่แหละสัตว์ที่เป็นมนุษย์ตายจากมนุษย์แล้วจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกมีแค่นี้
อืม
เหมือนกัน ตายจากมนุษย์แล้วจะได้ไปเป็นเทวดาก็เศษดินปลายเล็บ งั้นสุคติภูมิที่เราจะได้เนี่ยแค่เศษดินปลายเล็บน้อยมาก งั้นสัตว์ส่วนใหญ่ตายแล้วลงข้างล่างก็คือนรกเดรัจฉานเปรต คติที่ไปมีห้านรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์แล้วก็เทวดา ส่วนใหญ่บนข้างล่างเราก็อ้าว ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย การที่เราทำทำมาเนี่ยก็ไม่แน่
อืม
แล้วพอมาดูคำว่าอานิสงส์ผลบุญของพระเจ้าเนี่ยโอ้ยังมีอะไรอีกเยอะเลยที่เราอาจจะลืมไปแล้วก็ไม่ได้ทำส่วนใหญ่แล้วชาวพุทธเราก็จะนึกถึงทำทาน
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งพระเจ้าบอกว่า ได้อานิสงส์ล่างๆเลยน้อยๆเลย
อืม
ก็พอมาเจอคำพระเจ้ามันตอบโจทย์อะไรตอบคำถามเราหลายอย่างเราก็เลยดูว่าเฮ้ย นั้นสิ่งที่เราจะขวนขวายเนี่ยมันต้องมองไกลไปข้างหน้า
อืม
เพราะมันสังสารวัฏนี้ไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
ก็เลยมองว่าเราจะวางแผนข้ามชาติ
อืม
ครับ
คือวางอนาคตไว้ ว่าเราจะทำทำยังไงด้วยในปัจจุบันของเรานี่แหละ
ใช่ข้ามไปชาติหน้าเลยไม่ใช่
เนาะ
ไม่ใช่แค่จบที่ชาตินี้
อืม ค่ะหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยเรา กลับมาเป็นคนเนี่ยมันจะยากมันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอแค่เศษดินติดปลายเล็บเท่านี้เหรอลองนึกถึงปลวกรังหนึ่งอะ ปลวกรังหนึ่งเนี่ยบางทีเนี่ยมากกว่าประชากรปลวกเนี่ยมากกว่าคนทั้งประเทศเลยด้วยซ้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มดปลวกที่บ้านเราเนี่ยอาจจะมากกว่าคนทั้งโลก
เออ <laughs> ใช่
หรือคนทั้งประเทศไทยถ้าเอาง่ายๆครับ
อืมนี่แหละเห็นภาพชัด
ซึ่ง ซึ่งไม่น้อยเลยในในสัตว์ที่เป็นอบายภูมิ
ค่ะ ค่ะ
หรือผมอย่างนี้ครับให้พี่เล็กลองเห็นภาพ ทุกวันนี้ต้องถามทุกคนนะครับ เราต้องการที่จะอยากอยู่สบายๆไหม
อืม
โดยการที่ไม่ต้องมีไม่ต้องทำงาน ตื่นมาก็มีกิน
อยู่สบายๆตื่นขึ้นมามีกินมีใช้ไม่ต้องทำอะไร อยาก
ครับ
ถามตัวเองว่าอยากไหมอยากทุกคนต้องอยากอย่างนั้นค่ะ
ทุกคนอยากอย่างนั้นครับแต่ทุกวันนี้ทุกคนต้องทำงาน
อืม
เพราะว่าการที่จะได้อยู่สบายเนี่ย มันมาจากงาน
อืม
รายได้เงิน
<laughs> ใช่
แต่การอยากอย่างนั้นพี่เล็กลองถามตัวเองว่าการที่ เราจะได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยพอเราอยากอย่างนั้นเนี่ยจิตคิดอย่างนั้นเนี่ยตามคำพุทธเจ้าเลยจิตคิดอย่างนั้นปักอย่างนั้นชอบอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันจะได้อย่างนั้น
อืม
คำพุทธเจ้าก็คือ บุคคลมี คิดถึงสิ่งใด หรือจิตปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่
อืม
นั่นเป็นอารมณ์ที่ตั้งของวิญญาณ
อืม
ความหมายของการเป็นอารมณ์ที่ตั้งของวิญญาณคือจะได้ไปเกิด เป็นสิ่งนั้นณที่นั้น
อืม อืมอืม
เหมือนกันเราอยากความสบายอย่างนั้นเราก็จะได้อย่างนั้นมา
ค่ะ
แต่พี่เล็กลองคิดดูว่าทุกวันนี้มันก็มี สัตว์ที่ได้อย่างนั้น หมาแมวที่บ้านเรา
อืม <laughs>
ไม่ต้องทำงานไม่ต้องมีภาระอะไรตื่นมาได้กิน
อืม อืม อาหารเยอะด้วยสมัยนี้หลากหลาย
มีคนอาบน้ำปะแป้งให้เรียบร้อยพาไปหาหมอทุกอย่าง
<laughs> มีท่านหมาท่านแมวเพียบ
ตั้งแต่เกิดจนตายใช่ครับ
<laughs> ค่ะ
ความอยากอย่างนั้นนั่นแหละ นั่นคือจิตส่วนหนึ่งของเดรัจฉาน
อืม
โอกาสที่เราจะไปเกิดเป็นเดรัจฉานมีได้สูง
อืม
ถ้า เราไม่ได้ทำ กิจความดีอันเป็นกุศลหรือเจริญมรรคแปดอันเป็นกุศล วันหนึ่งเราจะได้ไปเกิดเป็นเดรัจฉาน
อืม อืม
แต่เราจะได้ความสุขสบายแบบนั้น
อืม
เราทำทานมาเยอะให้ทานมาเยอะแต่ไม่ได้รักษาศีลไม่ได้เจริญภาวนาก็คือทำสมาธิ
อืม อืม ค่ะ
วันหนึ่งพระเจ้าบอกเลยครับเขาจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน
อืม
แต่ได้ทรัพย์ของเดรัจฉานนั้นก็คือหมาแมวที่เกิดที่บ้านคนรวย หรือช้างม้าวัวควายที่เกิดใน
อืม
พระราชวัง
อืม
เป็นช้างต้นม้าต้น แต่เขามีทรัพย์แต่เขาเป็นเดรัจฉาน
อืม
งั้นจิตของเราทุกวันนี้เวลาที่ทำงานไปฟุ้งซ่านไป เราต้องมีเรื่องที่ทั้งกุศลอกุศลเข้ามาแต่ส่วนใหญ่เวลาทำงานเนี่ยสิ่งที่มันเข้ามาคือความอยากความชอบ ความใช่ไม่ใช่ความโกรธความหงุดหงิดมันเป็นเรื่องของ รวมแล้วมันคืออกุศลทั้งหมด
อืม
ซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
งั้นจึงพาให้สัตว์เนี่ยเมื่อตายแล้วเนี่ยถ้าเขาคลุกอยู่กันเนี่ยเขาจะลงข้างล่าง
อืม
เขาไม่มีโอกาสที่จะ สร้างกุศลที่มันจะพาขึ้นสุคติ
ค่ะ
ลำพังการทำทานไม่เพียงพอแต่การที่จะไปเป็นมนุษย์แล้วก็
อืม
เทวดา
ค่ะ
ซึ่งผู้เจ้าสอนเนี่ยเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ถ้าศึกษาให้ละเอียดเนี่ยอ๋อจะเข้าใจเลยว่า อ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วจิตของเราเนี่ย ตอนที่จะตายเนี่ยมันจะไปเกาะที่ไหน
อืม
ถ้าเราหมั่นรักษาศีลจะดีขึ้นมาระดับหนึ่ง
อืม
อาจจะพาไปเกิดในสุคติภูมิได้เพราะว่าในสุคติภูมิเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่
อืม
จิตใจรักษาศีล งั้นอย่างทำทานเนี่ยพี่เล็กลองสังเกตใครก็ทำทานได้ โจรขโมยก็ทำทานได้
อืมอืมใช่ <laughs> ใช่
ปล้นข้าวมาเขาเอาทรัพย์ไปทำทานได้เป็นร้อยเป็นพันยิ่งทำได้เพราะว่า
ใช่ใช่
คนได้ทรัพย์มาโดยง่ายโดยคดโกงโดยทุจริตเขาทำง่าย
อืม ค่ะ อืม
แต่โจรจะรักษาศีลไม่ได้
อืม
เขาผิดตั้งแต่ ลักทรัพย์แล้ว
ไปลักทรัพย์ <laughs> แล้ว
และการเป็นโจรอาจจะพาไปฆ่า
อืมใช่
และต้องโกหก
ใช่
และความผิดอื่นๆตามมา
ค่ะ
คงไม่มีโจรคนไหนถือศีลที่ไม่ ไม่สังสรรค์เฮฮาดื่มสุรา
อืม
เมายายาเสพติดหรือบุหรี่
ค่ะ อา
เอามันก็จะพาไป
เห็นไหมอืมค่ะ
ครับ